สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนัดดัมซิงค่ะ คลิปนี้ก็อยู่ หน้างานนะคะ อยู่ที่แปลงนะคะ อันนี้น้องวายนะคะ ถอยเทเที่ยวแรกนะคะ เมื่อวานเราเข้ามาเทแล้วนะคะ แต่ว่าฝนมันตกนะคะ วันนี้ก็เลยรอแดดออกก่อน ก็ เข้ามาเก็บงานใหม่นะคะ อ้าว เอาอีกแล้ว ไม่ใช่จะได้ปูทางยาวเลยนี่ อันนี้ นัดนะคะ จะเข้ามานะคะ แต่ว่าเบียดเกิน ติดลมจ่อย ดำลงก่อน อ๋อ ดำติดนี่ ดำไม่ลง กระตุกนะคะ โยกโยกนิดนึง <laughs> อยากให้รถไถไปช่วยนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ รถแรงนะคะ รถแรง อันนี้ฝนมันตกใหม่นะคะ ก็เลย ทางมันก็จะลื่นๆหน่อย เพราะว่าตรงนี้ก็เพิ่งถมใหม่ แล้วทีนี้เขาจะเข้าไปนูนเทข้างหลังนะคะ หลังบ้าน อย่ารีบ อย่ารีบ รอก่อน เพราะว่านัดขวางทางอยู่เนี่ย ออกไปได้จังได จะลงทางไหน ลงทางนั้นนี่ เอาไปวะ นี่รถแรงอ่ะ เฮียไปยืนรอโบก ทำอะไรครับเนี่ย ซื้อใหม่เลยเหรอ ถึงกับซื้อใหม่เลยเหรอ ถ้าขายขั้นนี้ล้านหาเพื่อนถือกล้าซื้อนี่ <laughs> เดี๋ยวจะลากนะคะ ให้รถไถลาก ดึงหน้าเลย นั่นแหละ ที่เกาะนั่นไง กันชนน่ะ อ่ะฮะ เดี๋ยวจะส่งตัวแทนไปขับนะคะ น้องวายนะคะ เบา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  ไปก่อนนิดนึง พอ ขึ้นเรียบร้อยนะคะ ไปลากไปให้ถึงที่เทเลยไป <laughs> โอ้ทำอะไรครับเนี่ย ไม่ได้ติดนานแล้ว ไม่ได้ติดนานแล้ว นานๆทีนึง